ผมว่าจะมาเล่นตูเลนกระบี่ซะหน่อยแต่พอดี ไอ ดี เนี้ยมีตูเลนอวกาศด้วยแถมมีเซนิสึด้วยนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่น ไอ ดี อะไรดีเนี่ยลืมบอกไปว่ามันผ่อนไปเล่นไปได้ด้วยนะครับ ไอ ดี นี้นะ
เปิดผ่อนหนึ่งใบแดงเปิดผ่อนหนึ่งใบแดง
เอาแล้วคุณดูพอดีวันนี้ผมได้มีโอกาสมาเล่น ไอ ดี ของตัวเองนะครับผมก็เป็น ไอ ดี ที่ผมซื้อมานั่นแหละก็จะเป็นตูเลนกระบี่ตูเลนอวกาศแล้วก็เซนิสึกับ skin อื่นๆเนาะ ไอ ดี นี้ผ่อนไปเล่นไปได้ด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมชื่อบัฟริปเปอร์หล่อเท่นะครับผมก็เป็นเจ้าของเพจที่ขาย ไอ ดี เกม อาร์ วี ที่เริ่มผ่อนหนึ่งร้อยบาทก็รับ ไอ ดี ไปเล่นได้เลยบาง ไอ ดี นะครับก็จะมีแฟนเพจริปเปอร์แฟนเพจริปเปอร์ขาย ไอ ดี อาร์ วี มีแฟนเพจเติมเกมอย่างเพจริปเปอร์เติมเกมเร็วคือผมเป็นเจ้าของเองหมดเลยเพราะงั้นมีประกัน ไอ ดี ด้วยนะครับไม่มีการโกงแน่นอนนะครับผมลิงก์ทั้งหมดอยู่ด้านล่าง
ไม่มี
description เลยนะครับทุกสิ้นเดือนก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะเออ เกมนี้ผมมาเล่นเป็นตูเลนนะครับก็ก็ก็ไม่รู้ว่าผมไม่ได้เล่นเกมนานแล้วก็ยังไงก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับก็ ชอบเล่นอ่ะอืมก็รู้สึกมันหล่อดีครับก็ผมหล่อเอ้ยโดนหลุดพุ่มด้วยว่ะเอาว่ะแต่ว่ารู้สึกได้เลยว่าผมต้องแบบกล้าเล่นนิดนึงอะครับเพราะว่าถ้าไม่กล้าเล่นก็ไม่ใช่เราใช่ไหมอืม ไอดีนี้เป็นไอดีผ่อนเล่นนะครับผมเพราะงั้นก็ใครสนใจอยากจะเล่นแบบเอออยากเล่นตูเลนอะไรเงี้ยนะครับผมก็มาผ่อนเล่นได้ครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบเออพอ
ใช่
skin ได้เล่น skin นี้รู้สึกแกร่งไงรู้สึกมีความแบบบวกบล็อกความแกร่งสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะ รวบได้ไหมโอ้รวบโดนแทงอะไรเนี่ย แป๊บนึงนะใจเย็น ช็อตไปก่อนครับแทงไปก่อนใจเย็นนะ ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ ใจเย็นนะ โอ้ยแล้วแดดพลาดมาดิอื้อหือ เมื่อกี้แดดพลาดบอกเลยว่าแตกครับโอ้และ damage เมื่อกี้ผมยังโหดอ่ะ ใจเย็นนะเคลียร์คลิปกลางก่อน จริงๆเอ่อจริงๆผมมีแบบใจบ่าครบสอง ไอ ดี ด้วยนะก็มีแบบเออว่าจะแบบให้เล่นแค่เปิดเล่นแค่พันห้าก็พอแล้วมั้งสำหรับใจบ่าครบนะ เอออย่างว่าครับช่วงนี้แบบยายบ่าไม่ได้แบบนิยมเหมือนเมื่อก่อนถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนก็คือมันก็จะแบบออกเร็วหน่อยอะอันนี้ก็จะแบบ ไม่รู้ว่ะอาจจะเพราะว่าเซนิสึมันกากมั้งมีแต่ทันจิโร่แบบเนซึโกะ คิร่าไม่ค่อยควรเล่นด้วย อืม แต่ช่างไปก่อนครับเราเอา ไอ ดี นี้ก่อน ไอ ดี นี้ก็พอเล่นครับผมสองตูเลนนะ main ตูเลนน่าจะชอบกันเดี๋ยวเอาโอ้โหแดดอย่างนี้บอกเลยว่าได้อยู่ดีมีได้อยู่ดีเดี๋ยวจะ fight อีกเหรอ เจ้าอีกเหรอไม่เอาเลยมั้ง แป๊บนึงนะไม่มีไอเนี่ย แป๊บนึงผมสี่แหละถ้าเล่นต่อหุย มาดิมาดิเอา skill ผิดทางไอ้บ้าเอ๋ย โทษทีครับพี่ พยายามเล่นอยู่ครับได้ประมาณนี้แหละเออใจเย็นๆนะ เกือบหล่ออยู่นะเมื่อกี้ <laughs> เกือบหล่ออยู่นะแต่มันไม่หล่ออ่ะเมื่อกี้ skill ผิดทางอ่ะก็เอาเป็นว่าเราต้องค่อยๆเล่นนะ แต่ว่ายังไง ulti แล้วด้วยก็รวบสวยครับก็พลาดไปนิดนึงแป๊บนึงออกก่อนเออมาดิแล้วเอ้ยโอ้โหเกือบโดนยิงไปแล้วจังหวะนี้ผมต้องแก้เกมหน่อยละจังหวะนี้มีฟิกกง flicker เออจะเฮ้ย โอ้โหเกินไปมุ้ยอ่ะเมื่อกี้โอ้โห เกือบไปแล้วเนี่ยเกือบได้หล่อแหม <laughs> หัวแตกเลยฟิกเกอร์โดนหินเมื่อกี้ แป๊บนึงนะใจเย็น เออ ถ้าเมื่อกี้แบบเรายิงได้นะมันจะเฟี้ยวมากเลยแต่เฮ้ยแป๊บนึงรีก่อน เอ๊ะแต่คลิปมันจะเข้ารีดีไหมหรอไม่เอาดีกว่าผมว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวรอเหยียบฮิวเอาครับน่าจะไหวอยู่ อืมเออจริงๆนาคอส skin นั้นผมก็อยากได้เหมือนนะเดี๋ยวต้องเอามารีวิวแล้วเผื่อลูกค้าผมแบบอยากได้ไงรูปสวยครับ ใจเย็นใจเย็นพี่โอ้โห เกินไปมุ้ยอ่ะใจเย็นนะ เดี๋ยวผมว่าเราต้องเอาหน่อยอ่ะผมว่าผมพร้อม ผมไหวอ่ะเออรู้แค่นี้แหละ เขายังอยู่อยู่นะอืมไอ้เฮียก็หือลือนะแต่เราอ่ะเดี๋ยวได้รู้จักไงเดี๋ยวรู้จักมักกี้ริปเปอร์รู้จักแล้วจะรักเองรู้จักนะ นาคอสน่าจะเจอนะครับ นี่ครับสวยรอรวบรวบได้ไหมรวบไม่ได้ ยังไงอ่ะขู่แป๊บหนึ่งนะ อะไรวะเนี่ยทำไมไม่ได้ใครเลยอะเดี๋ยวต้องดักใหม่อะจะมาหรือเปล่าจังหวะนี้เอ้าโหเอาดีแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ไม่ตายอีกพี่เออ โอ้โห อะไรวะ ทำไมไม่ตายกา damage พลาดไปนิดนึงพอดีแบบ คือถ้าเป็น ไอ ดี เพจริปเปอร์คือมันจะแรงแบบอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็เลยกะ damage พลาดไปนิดนึง อะไรของกูเนี่ย นี่นะครับเอ้ยข้างบนเขามีไฟอีกแล้วผมกำลังไปครับพี่ใจเย็นๆนะตัวเฮ้ยทำไมห้าวจังอะ เกินไปนั้นอะหูห้าวเกินอะโดดใส่เลยหนึ่ง เอ่อ ยังไงดีหนอ อืมเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนแล้วกันนะครับเฮ้ยข้างบนเขาไฟอีกแล้วแต่ว่าจังหวะนี้ หู อันติเลยอ่ะพี่ มันชักจะชูบเกินไปนะผมว่านะ เอาแล้วแดดพลาดแดดพลาดอย่างนี้คนแดดพลาดต้องโดนอะไรหนะอืมเอ้า เอาดีตายด้วยเหรอเนี่ย เออเลยจะเชื่อเลยวะเห็นไหมผมบอกแล้ว damage พิเศษจากเพจริปเปอร์นะ อืม เราของแท้แล้ว อะไรอ่ะทำไมชอบวางวอร์ดอย่างนี้ต้อง เฮ้ยอะ <laughs> ไม่ได้หลบเลยนะเมื่อกี้ยืนนิ่งๆนะแต่เขายิงไม่โดนไง เออจัดมันเลยครับแต่ผมไม่ค่อยกลัวโตโร่เท่าไหร่นะแทงได้ครับช่วงนี้ผมต้องการปะทะแลกเลือดแลกหน่ออยู่ นี่ครับ ใจเย็นใจเย็นยิงเออใจเย็นพี่ดอมิเนตมาแล้วตัวที่หก legendary ผมต้องมาแล้วล่ะจังหวะเนี้ย โอ้ยทำไมพี่ไม่ขยันเยี่ยมบอร์ดไปนึงยิงกูไม่ได้เออ <laughs> รอบนี้มันยิงโดนว่ะเดี๋ยวหนีก่อน <laughs> รอบนี้มันยิงโดนอะถอยก่อนดีกว่านะครับ ผมไม่ค่อยอยากห้าวเท่าไหร่ด้วยช่วงนี้เดี๋ยว โอ้ยพี่ผมกะเอ้ยเดี๋ยวโตโร่มาทำอะไรครับใจเย็นๆใจเย็นๆนะเอาไปก่อนหนึ่งตัว ใจเย็นๆนะครับ แบบหนึ่งใครก่อน ปอแปะปอแปะปอแปะอย่าทำผมพี่ ต้องค่อยๆเล่นอ่ะผมว่าแต่ว่าเฮ้ย ฟิกเกอร์ <laughs> โดนแน่อะไรอย่างเงี้ยมู <laughs> <laughs> โคตรเท่แต่ว่าถอยก่อนไม่ไหวแล้วกันไม่อยู่แล้วโลเกินถอยก่อนพี่ ให้ได้กลับบ้านมาเอ้ยเดี๋ยวได้อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้โชว์หล่อแล้วคลิปไม่อัดให้อ่ะฮาเลยนะไหนดูดิ โอเค นึกว่าตกใจหมดอุตส่าห์โชว์จังหวะมูฮาฮาไปเป็นไง อืมเกือบเกือบ นึกว่าไม่ได้ไอ้นี่อัดไม่ได้นะ ป้อมกลางก็แตกอะไรเนี่ย เดี๋ยว ulti ไปแล้วแล้วผมก็เข้าสู่ตีจังหวะนี้แต่ Thunderbolt ไม่ติดนะจังหวะเมื่อกี้ ใจเย็นครับขอไขก่อน มี Thunderbolt Thunderclap หมดอะตอนเนี้ย สวยอยู่นะผมว่าทีมเราทำดีอยู่ เอลสุมีใครเอาไหมเฮ้ยเข้างี้เหรอพี่แป๊บนึงยิงซ้ำ ทำไมไม่ลำวะ ถ้าเมื่อกี้ลำอาจจะปิดสกอร์ได้ก็ได้นะไปครับช่วยได้ <laughs> ช่วยได้แค่นี้แหละฮะเออ หนึ่งแง่งผมเท่ากับลำสามทีฟอร์เรนมาเนี่ยจะรั่วเลย damage นี่ damage หรือตดฮะ นี่นะคลิปกลางมา นี่เคลียร์ก่อนครับ หยานอยู่ล่างมาแล้วเรือแบซิ่งบอกเลยว่าของแท้ เนี่ยเราเรียกเขาชอบแดดแบบแดดไม่ดูหน้าดูหลังอะผมอยากทิมเขามากเลย นี่ครับ ไหวอยู่ป่ะทันเดอร์เบิร์ดยิงซับหลบ ปิดงานทีนาคอสปิดได้ไหมคิดว่านาคอสจะปิดงานได้ไหม คิดว่านาคอสจะปิดงานได้ไหมคนดู เออมันต้องได้แหละเอ้ยยังไงเราเรียกแดดรู้สึกได้เมื่อกี้แต่นาคอสใช้เวลาปิดนานเกินไปหรือเปล่าแต่ว่ากูเข้าไปทำไมเนี่ยพี่ ใจเย็นเราของแท้อยู่แล้ว มันตีเลยเหรอผมว่าถ้าจังหวะนี้ผม ทำไมผมเออยังได้อยู่วะ เมื่อกี้ทำไมผมแบบนึกตอนกำลังกด ulti อยู่ว่าทำไมผมไม่แบบไอ้ dash flicker เข้าไปอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรครับ damage ยังพอเดี๋ยวนะเฮ้ย ตกใจหมดเซฟิต ไอตัวนี้มันชอบโดดแบบโดดไม่คิดหน้าคิดหลังอะโดดมาคิดว่าตัวเป็นอมตะมั้งเห็นหลายรอบแล้วเดี๋ยวมันต้องมีการกระเฮี้ยนกระหือรือหน่อยนะผมว่าเดี๋ยว เนี่ย <laughs> เอ้ย ตกใจหมดเดี๋ยวจะนึง รอแป๊บเฮ้ยรูปสวยครับรูปสวยครับรูปสวยครับ ulti ครับผมยิงโดนแทงโอ้โหแต่ว่ายังไหวอยู่เหยียบ ยังไงเดี๋ยวนะเอ้ย อืม คิดไม่ออกจริงเมื่อกี้คือไม่รู้ว่าจะช็อตใครดีอะรอเลี้ยวแดดเข้ามารับได้นี่เฉยทันเดอร์เบิร์ดเอ้ยทันเดอร์แก๊ปไอ้สายฟ้านะแป๊บนึงขอ stack ก่อน นี่ครับ เอลสุเจ็ดวิ ulti ไม่พอว่ะแป๊บนึงนะ เฮ้ยแคนติแป๊บนึงครับโป๊กเอ้ยโอ้โห เคลียร์ก่อน ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นครับเอามาดิแล้ว ulti อ๋อหยาน ulti ทำไมแป๊บนึงนะยิงซ้ำก่อนเลยเขาเรียกว่าลอดช่องแล้วผมยังขายอยู่เฮ้ย ใครก็ได้เอาวันทีที่ตัวเนี้ย <laughs> เอาวันทีที่พี่ตัวเนี้ยมันใกล้เฮี้ยนก็หือลือจังวะ เออเข้ามาโคตรโหดเลยเซฟิตอะไรเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นอมตะหรือไงผมซื้อดีเพจริปเปอร์นะอืม แป๊บนึงครับ สิบสามแล้วอะสกอร์เรายังดุเลยตายสามตัวไม่เป็นไรครับเราฆ่าเยอะอยู่ เนี่ยผมชอบท่าออกตัวนะแบบนกกระเรียนเท่ดีมันมีความแบบยินหยางอะไรดึงเดาเดาเบาเหย่เอ้ยไม่ใช่ละ ไปก่อน เพื่อนน่าจะใกล้จบแล้วมั้งเนี่ยผมว่าเนี่ยดูดิล้อเลี้ยวแดดบิงกลางวงเอ้ยรวบโดนด้วยนะประเด็นฟอร์เรนกับล้อเลี้ยวใครจะลำใครครับอ่านั่นแหละกูว่าแล้ว <laughs> ทำไมจะตีว่างั้นนะฟอร์เรน เออ แป๊บนึงใจเย็นผมขอไคก่อนผมเหลืออีกนิดนึงอย่าเคลียร์นะครับอย่าเคลียร์นะ โอเค บัฟหรือเปล่าแจ๊บัฟหรือเปล่าแจ๊ ขอได้ไหมล่ะเอ้าแป๊บนึงครับแป๊บนึงนะ นะยิงซ้ำครับเออ เมื่อกี้ทำไมผมไม่ฟิกวะแต่ไม่เป็นไรครับ ได้อยู่จริงๆมันมีวิธีที่เท่กว่านี้นะไม่เป็นไรครับ เออใจเย็นรอเลี้ยวใจเย็นเย็นรอเลี้ยวจะตามผมไปถึงไหนแล้วพี่เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ใจเย็นครับเดี๋ยวอยู่ไหนรอเลี้ยวอยู่ไหนอยู่ไหนขอซ้ำหน่อยแล้วกันแหมห้าวจริงๆเลย ห้าวจริงๆเลยอีกตัวหรือเปล่าโตโร่ ไม่อะผมมีเรลเบสซิ่งนะผมก็จะแบบ ดูเลือดได้นะครับ แป๊บนึง ผมไม่ได้เล่นสายแบบไอ้นี่เดียวนะเขาเรียกนะตัดเลือดเออตัดเลือดแต่ตัดใจไม่ได้นั่นแหละ อย่างเรามัน damage ล้วนอยู่แล้วทำของแท้เฮ้ย ทำไม มันเป็นแทงแล้วทำไมพี่คิดว่าจะยิงไม่เข้าหรือไง อะไรอ่ะ เนี่ยถ้าผมบอกนะถ้าเป็นเกมตามแล้วเข้ามาแบบแทงเข้ามาเคลียร์ creep อย่างแม่งเป็นอะไรที่โคตรแบบ เอ้ยอ่ะเฮ้ยยากยากบอกเลยว่ายากงานนี้ยากหน่อยแหละครับ ยากหน่อยแหละครับผมรู้หมดแหละเชิงคุณอ่ะ เอ็นครับสิบเจ็ดตัวเอาดิมาดิ แล้วผมยังตึงมาเถอะล่ะ มาเถอะล่ะรอเลี้ยวยังไงรวบโดนด้วยมาจังหวะนี้เลยเอ้ยกดอันตีไม่ติดเมื่อกี้หืม กดอันตีไม่ติดครับผู้ช่วย ปิ้วสวยเป็นไงให้เขาดูหน่อยว่าเราซื้อ ไอ ดี เพจริปเปอร์มาแล้วมันของแท้ไง จี จี ดิเกมนี้หวานเจี๊ยบครับผมเป็นไงเฮ้ย บอกเลยว่าผมยังโหดอ่ะอืมก็ ไอ ดี นี้แบบเขาเรียกอะไรนะผ่อนไปเล่นไปได้นะครับผมก็ใครสนใจก็ดูที่แฟนเพจนะครับผมก็คลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็แค่อยากให้ดูครับว่าผมมันของแท้เออ เออแปลว่าเราโหดมากเลยนะทำไปเล่นไป
กลับมา
คิดถึงเธอตลอดมา คิดถึงเธอตอนหลับตา ฉันยังรอตรงนี้ผ่านไปกี่ปีเธอก็ไม่หวนมา คิดถึงเธออยู่เรื่อยมา รักและยังคิดถึงตลอดเวลา